แนะนำรถเข้าใหม่สำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota Vios 1.5 ตัวนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วต้องรีบโอนจองเลย เพราะเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จะเป็นรุ่นไหนแบบไหนสเปค detail เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่คนเดิมคนดีอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เนเน่จะพามาแนะนำในส่วนของรถเก๋งขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากในตลาดบ้านเรา Toyota Vios คันนี้นะคะ มาด้วยเครื่อง 1.5 ลิตรนั่นเองนะคะ ซึ่งประหยัดน้ำมันมากและได้รับความนิยมมันกันแพร่หลายเลยนะคะ เริ่มจากภายนอกกันเลยดีกว่านะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกสีขาวเดิมๆนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วตัดกับโครเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัว J นะ มันจะไม่มีโครเมียม แต่ของเราเป็น 1.5e ก็เลยมีโครเมียมขึ้นมานะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ หลอดไฟนะคะช่วยให้สว่างเด่นชัดมากมายเลยนะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วแถมยังมาด้วยสเกิร์ตรอบคัน สวยมากๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเราตกแต่งให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันและก็สปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆอลลอยจากโรงงานนะคะ ขอบยางอยู่ที่ R15 นั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเป็นยางโยโกฮาม่าปี 2020 ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คุณลูกค้าคะรับรถไปไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรใหม่นะคะ ของเราจัดให้ก่อนออกจาก ของเราจัดให้ก่อนออกจากร้านเรียบร้อยเสร็จสรรพแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคะอ่ะมาในถึง กระจกมองข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ถ้าเป็นตัว J จะไม่มีนะคะ จะเป็นพลาสติกไฟเลี้ยวอยู่ประมาณแก้มด้านซ้ายนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว E ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวเพื่อที่จะช่วยในการมองเห็นสว่างเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ไฟของเรานะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วตัวรถนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้เราจะย้ำทุกคลิปเลยนะคะ ว่ารถสวยแน่นอนนะคะ มาเคาะดูได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสีเดิมๆนะคะอาแต้มสีนะคะ ทุกจุดเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลัง Toyota Vios คันนี้กันบ้างนะคะ Vios เนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะมาด้วยไฟท้ายนะคะที่สวยโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็โลโก้ Vios นะคะ เด่นชัดมากเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว E จะบอกรุ่นเลยนะคะว่าตัว E จะแปะเลย ตามหลังก็เห็นเลยว่าเป็นตัว E นะคะ แล้วก็ยังมาในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะอ่ะเปิดมาดูนะคะในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเก็บสัมภาระได้กว้างมากๆเลยนะคะ ขอบอกว่าขนาดกระเป๋าเดินทางนะคะ เก็บได้ 2-3 ใบเลยนะคะ แล้วอุปกรณ์เนี่ยมีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางสแปร์นะคะ อุปกรณ์ประแจแม่แรงต่างๆนะคะ มีครบแน่นอน แต่ขอบอกนะบางทีลูกค้าอาจจะหาประแจอยู่นะคะไอ้แม่แรงอยู่นะคะ แม่แรงอ่ะจะอยู่ตรงด้านฝั่งข้างซ้ายของคนด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าขาจะอยู่ใต้เบาะเลยนะคะ แต่ของเราเนี่ยให้ดูเลยนะคะว่าเดิมๆเลยซิลิโคนจากโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ากลางคืนมองไม่เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะของ Vios จะมีไฟอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยส่องสว่างได้ดีขึ้นเลยนะคะ สำหรับภายในของ Toyota Vios คันนี้นะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ และก็เป็นกระจกออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ เลื่อนมาเลยนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัดกับแถบโครเมียมให้ด้วย คอนโซลหน้าจะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ ช่วยให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราขับรถ และสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถเสียบสาย USB หรือว่า AUX ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่น DVD CD นะคะ ได้หมดนะคะ ลงมาในส่วนของแผงแอร์บ้างนะคะ ออกแบบมาแบบโอ้โหเรียบหรูดูดีมีสไตล์มากเลยนะคะแอร์นะคะก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะ เป็นระบบปรับมือ 4 ระดับนั่นเองนะคะ และก็เกียร์นะคะ เป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ จะขับโหมดออโต้หรือว่าจะขับโหมดเกียร์ธรรมดาก็ยังได้นะคะ ตัวนี้เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นในส่วนของเบาะสีดำนะคะ แล้วก็เป็นด้ายตัดกับสีฟ้านิดนึงนะคะ สวยมาก ถ้าเป็นตัว J อ่ะเขาจะเป็นเบาะออกจะเป็นสีเทาๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยให้ความดีไซน์ให้ความแตกต่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยทำมาเป็นด้ายสีฟ้าตัดกันมาก ภายในสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าด้านบนนะคะ สะอาด ขอบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพนางฟ้าป้ายแดงก็ต้องยอมแล้วแหละ พวงมาลัยนะคะ เป็นระบบ 3 ก้านนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power เหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของเลขไมล์กันบ้างนะคะ เลขไมล์ตัวนี้นะคะ อยู่แค่120,000เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเราจะบอกราคาทีหลังนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าพวกอะไรอะไรเนี่ยมันไม่จุกจิกเลยนะคะสำหรับ Toyota ถ้าคนที่เล่น Toyota อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าได้คันนี้ไปครอง มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะคะ บอกเลย ถ้าเกิดว่าเป็นปี 2015 หน้าเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแต่เนี่ยของเราปี 2016 นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ VVTi นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใหม่นะคะอาสีแต้มสีเดิมๆแน่นอนนะคะ กระโปรงหน้าเดิมๆ สังเกตง่ายๆ ก็คือดูจากน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะดูง่ายๆเลยนะคะ ผู้หญิงเข้ามาซื้อรถกับเราก็สามารถมั่นใจและก็จองได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเรารับประกันเครื่องยนต์นะคะ หรือก่อนออกจากร้านนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ โอ้โห ให้เป็น 1 ปีแล้วกัน สุดยอดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราให้พิเศษจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจและกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ราคาคันนี้นะคะ เปิดราคามาเบามากๆเลยนะคะ ราคานี้สามารถจับต้องได้เลยนะคะ Toyota 1.5e คันนี้นะคะ อยู่ที่ 389,000 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นปี 2016 เครื่องใหม่นะคะ สามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611758877 นะคะ ขอย้ำเบอร์กันอีกรอบนึงนะคะ 0611758877 นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนเน่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็รีบโทรเข้ามานะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ